โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผม ช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบ Blox Fruits นั่นเองในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตทางด้านของ สิ่งที่แอดมินหลุดออกมานะครับจาก Twitter นั่นเองนะครับก็จะเป็นผลช้างใหม่นะครับแล้วก็จะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่บนหัวช้างนั่นเองนะครับหลายคนก็รอสิ่งนี้มานานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นระบบอะไรนั่นเองนะครับหลายคนก็น่าจะเจอกันแล้วนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าคืออะไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจนะครับตามน้องคนหนึ่งตามที่พี่ขอไปนะครับก็คือเป็นสูตรสุ่มผลปีศาจเอาผลพระนั่นเองนะครับมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับน้องเขาบอกว่า กระโดดบนหัวแอดมินนะครับสุ่มผลนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะปุ๊บ3ทีนะครับอ่ะ2 3นะครับจากนั้นก็สุ่มได้เลย นะครับจากนั้นสุ่มได้เลยนะดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับผลพระนะดูซิว่าจะได้หรือเปล่ากดซื้อไปเลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับได้ผล diamond มานะครับโอ้โหเรียบร้อยก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับถือว่าได้ผลแบบโอเคอยู่นะครับผมใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับ ผลแรๆตึงๆนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนเซิร์ฟทั่วไปนะครับนี่ครับนะครับพี่ก็อยู่ในเซิร์ฟทั่วไปนะครับพี่ก็วางไว้ตรงนี้แหละนะครับเผื่อใครอยากมาเก็บเอาเนาะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องการอัปเดตนะครับเรื่องการอัปเดตของผลใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มองว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาในช่วงอัปเดต 20 นะครับที่จะเข้ามาถึงนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือทาง Twitter แอดมิน อินดาเนี่ยนะครับเขาได้อัปเดตออกมานะครับเป็นผลช้างใหม่นะครับบอกเลยว่า skill โคตรเท่ นะครับแล้วก็ขนาดตัวโคตรใหญ่เลยนะครับอาจจะ เคลื่อนที่ได้ช้านะพี่ว่านะเคลื่อนที่ได้ช้าแต่ว่า skill เนี่ยน่าจะแรงพอสมควรนะครับผมน่าจะแรงพอสมควรสำหรับ skill ช้างตัวนี้นะครับผมก็จะเหมือนช้างแบบช้างแมมมอสเลยนะครับบางคนก็บอกว่าช้างก้านกล้วยนะครับผมหลายชื่อกันเข้าไปนะครับผมโอเคทีนี้มานะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ไปอัปเดตเดี๋ยวพี่ไป แจก Robux กันก่อนแล้วกันนะครับแจก Robux ในกลุ่มพี่เนาะนะครับที่พี่บอกว่าใครอยากได้ Robux ฟรีๆเนี่ยนะครับก็กดลิงก์เข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเข้าฟรีนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ครบ อยู่ในกลุ่มครบ15วันนะครับก็ลุ้นรับ Robux เหมือนคลิปนี้ได้เลยนะครับมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในส่วนกลุ่มพี่เป็นที่เรียบร้อยมีสมาชิก 31,000 คนเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยนะครับพี่ก็มีเสื้อตัวนึงขายนะครับนี่ครับตัวละ10 Robux เองนะครับรายได้ Robux เนี่ยพี่ก็เอามาแจกในกลุ่มนี่แหละนะครับใครอยากได้เสื้อเท่ๆแบบนี้นะครับมีโลโก้ช่องพี่อยู่นะครับเป็น พี่ออกแบบเองกับมือเลยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อ King Foot Wake Up นั่นเองนะครับเสื้อราชาผลตื่นนะครับใครที่อยากได้ก็สามารถซื้อเอาไปใส่ได้นะครับซื้อเอาไปใส่ได้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะมีสมาชิกหลากหลายเลยเห็นไหมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมนะครับใครอยู่ครบ15วันแล้วคอมเมนต์ไว้ด้วยหน่อยละกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่เริ่มแจกเลยละกันนะครับพี่ก็ สุ่มได้มามีน้องคนนึงเป็นน้องคนนี้นะครับนี่ครับนะครับก็คือถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือ สามารถให้ Robux น้องคนนี้ได้นั่นเองนะครับมากดโอเคไปเลยแล้วก็ใส่จำนวนนะครับใส่จำนวน Robux พี่ขอแจกไป100 Robux ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับ ตอนนี้พี่มีอยู่265 Robux นะครับพี่ให้น้องเข้าไป100เลยนะครับไปแล้วกดยืนยันไปเลยนะครับขึ้นเขียวนะครับอ่ะมันขึ้น2 step เอางี้นะให้น้องคนนี้นะครับทักหาพี่เลยนะครับตอนนี้มันขึ้นอะไร2 step อะไร login อะไรมันไม่รู้นะครับให้น้องคนนี้ทักหาพี่ได้เลยนะครับชื่อนี้นะครับผมยืนยันด้วยแคปหน้าจอมาด้วยนะครับผมยืนยันตัวตนด้วยนะครับให้เวลา1ชั่วโมงแล้วกันหลังจากลงคลิปนี้นะครับก็ทักมาด้วยทักมาใน Facebook ส่วนตัวพี่ก็ได้นะครับลิงก์ Facebook ส่วนตัวเนี่ยพี่จะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็ทักมาด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้100 Robux กันเองนะครับผมโอเคทีนี้มาก่อนจะไปดูอัปเดตนะครับเดี๋ยวขอมารีวิวเว็บ Red Shop เว็บขายไก่ตันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการไก่ตันตอนนี้นะครับผมนี่ครับโอ้โหในสต็อกแน่นๆเลยนะครับมีทั้งไก่ตัน6หมัดนะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันสุดฮิต นะครับผมโอ้โหลุ้นผลตื่นเพียบนะครับลุ้นผลแดงด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมนะครับลุ้นดาบเทพด้วยในราคา59 บาทถูกมากนะดูดิในสต็อก421 ID ครับตึงๆครับแล้วก็ตอนนี้ทางเว็บเขาลงนะครับไก่ตันเผ่า V4 นะครับผมก็คือสุ่ม tier นะครับ tier 1ถึง tier 10นะครับดูดิได้รหัส 100% ครับพร้อม PVP เลยนะครับแล้วก็สุ่มเผ่านะครับมีทั้งหมดตามเผ่าตามรูปเลยนะครับสุ่มเผ่านะครับผมแล้วก็มีอยู่ในสต็อก10 ID นะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งมี ไก่ตันโมจิตื่นนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีทางด้านของ ผลเสือในกล่องนะครับการันตีเลยนะครับก็คือการันตีเลยมีอยู่7 ID นะครับโมจิตื่นก็มีอยู่7 ID นะครับดาบคู่โอเด้งก็มีอยู่36 ID ตึงๆนะครับมาในส่วนคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอแจกเป็นไก่ตาสุดฮิตแล้วกันนะครับใครที่อยากซื้อก็ง่ายๆครับผมกดสมัครสมาชิกเข้ามากดเติมเงินตรงนี้นะครับพี่ refresh ก่อนนะครับกดเติมเงินก่อนนะครับกดเติมเงินตรงนี้กดเติมเงินเข้าไปนะครับจากนั้น กดที่อ่างเปานะครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้แล้วก็ทำลิงก์ซองเปาเข้ามาตรงนี้กดเติมเงินนะครับแล้วก็เครดิตเข้ากดมาที่หน้าหลักตรงนี้เลย ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับเรากดสั่งซื้อไปเลยนะครับถ้าเรา login เข้ามาแล้วนะครับปึ๊บกดเข้าไปแล้วก็อ่านรายละเอียดด้วยนะครับผมเขาบอกว่าอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสนะครับเผื่อรหัสมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอาคลิปที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมได้นะครับแอดมินจะเคลมภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับราคานี้บวกภาษี VAT มู VAT 7%เรียบร้อยแล้วนะครับมากดซื้อไปเลยรหัสนี้พี่แจกฟรีๆนะใครอยากได้เอาไปได้เลยใครไวใครได้นะสำหรับรหัสนี้นะครับพอเรากดโอเคเนี่ย รหัสจะไปอยู่ที่ประวัติเลยนะครับนี่ครับมาเรียบร้อยนะครับเอาไปได้เลยนะนี่ครับอันนี้เป็นข้างบนนะถึงเลข9นะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับเอาไปเปลี่ยนรหัสผ่านได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับอย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านเชื่อมเมลเชื่อมเบอร์กันไว้ด้วยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องการอัปเดตนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นวิดีโอนะครับจากแอดมินอินดาเลยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูคลิปเต็มก่อนนะครับมันจะมีนี่ครับ เป็นช้างแมมมอสแบบนี้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหงาโคตรสวยนะมีฝั่งละ3งานะครับผมโอ้โห6งาเลยนะแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีแบบเขาสี ฟ้าน้ำเงินอยู่นะครับผมมีรอบตัวเลยนะครับนี่ครับเห็นไหม แล้วก็ทีนี้สังเกตด้านบนนะครับก็จะมีรูปไมค์อยู่นะครับผมอนาคตเนี่ยในอัปเดตหน้าเนี่ยไม่แน่อาจจะ เปิดไมค์ได้นะครับไม่แน่อาจจะเปิดไมค์ได้พูดคุยกันสื่อสารได้นะครับแต่ว่า ตามที่พี่ดูเนี่ยไม่น่าจะพูดคุยนะครับน่าจะด่ากันนะพี่ว่านะครับน่าจะด่ากันนะถ้าเปิดไมค์ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมถ้าเป็นเปิดไมค์ได้เนี่ยเราจะสื่อสารกันง่ายขึ้นนะครับโดยไม่ต้องพิมพ์ให้ยุ่งยากให้เสียเวลานะเราก็เปิดไมค์คุยกันได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็ต้องรอดูอัปเดตนะว่าไมค์ตรงนี้เนี่ย จะมาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดู skill ผลช้างตัวนี้ดีกว่าเป็นยังไงนะครับผม skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมนี่ครับเป็นสีแดงแบบนี้เลยโอ้โห เนี่ย วิ่งอาจจะช้านะพี่มองแบบเนี้ยเนี่ย นี่ลองมองตอนวิ่งนะเหมือนช้าๆนะแบบนี้เห็นไหมกระโดดแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผมบินไม่ได้แน่นอนนะครับนี่ครับ แต่ตัวใหญ่นะครับตัวโคตรใหญ่เลยนะครับผม skill น่าจะมีความรุนแรงแน่นอนนะครับสำหรับ ผลช้างตัวนี้นะครับผมเนี่ยครับโอ้โหอย่างเท่นะบอกเลยว่าอย่างเท่นะครับนี่ครับ นี่ดูด้านข้างนะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากนี่ครับแล้วก็ skill เนี่ยอลังการนะครับบอกเลย skill อลังการมากแต่ตอนนี้ skill ยังไม่หลุดมานะครับตอนนี้หลุดมาแค่ ผลนะครับผลช้างรูปร่างผลช้างแล้วก็มีรูปไม้ด้านบนหัวนะครับผมที่หลุดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับผลช้างใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับใครที่รออยู่ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม นะครับลุ้นรับ Robux ฟรีๆนะครับก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคส่วนเว็บเลชช็อปนะครับผมเว็บจำหน่ายไก่ตันเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ